มาวันตรุษจีนนะฮะก็ต้องเปิดแพ็คตรุษจีนนะกล่องต้อนรับตรุษจีน 2026 โอ้โหมีม้าแบบว่ายืนอยู่หน้ากล่องนะปีนี้ปีม้าเหรอไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ม้านี่ผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างช่ำพอสมควรขี่นะครับผมขี่ไม่มีดูดนะครับ ม้าเอาไว้ขี่นะครับอ่ะกล่องตรุษจีนนะครับกล่องละ450โอ้โห10กล่อง 4,500 ข้างในนี้มีอะไรวะเนี่ยถุงรวยโชคบวก8กับบวก10ว่ะถ้าได้ถุงนี้ก็ต้องไปสุ่มอีกอะอันนี้แหละแพ็คตัวตึง45ไพร 2,000 บาทดูดีอยู่นะได้เงินด้วยอันนี้คุ้มกว่าป่าวะไม่รู้เหมือนกันลองดูก่อนนะครับเอาสัก10กล่องเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิด5นะมีคนอยากเปิดด้วยอีก5นะครับคือแบบแต่งชุดมาแล้วนะก็อยากออกกล้องสักนิดหน่อยเดี๋ยวไม่คุ้มนะฮะ เดี๋ยวผม test นี้ก่อนกล่องตรุษจีนคุ้มจัดเหรอคุ้มหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวพี่ขอ test กล่องนี้ก่อนนะ
Okay.
20 ถึง 80แล้วไหร่ <laughs> ได้22โอ้อะไรมันจะใกล้ข้างล่างขนาดนี้นะฮะ โอ้โห45ไพ่นี่มันจะได้ไพ่ที่45หรือเปล่าอ่ะเนี่ยบวก10เจนเอฟบวก10ไป อยู่เว่ก็ได้นะมัน10ล้วนนะไหม อยู่เว่นี่ก็ น่ารวยเฮ้ยเจนเอ็มจริง ฮอลแลนด์ โอ้ชไนเดอร์เฮ้ยไม่ใช่ชไนเดอร์โอ้โห100 ล้านวะ คุ้มปะวะคุ้มอยู่นะอันนี้ผมเปิดได้ไปดีนะฮะชไนเดอร์ลูกรักนะครับขายกินไปแล้วนะครับ1 step ลูกรักมาหลายรอบแล้วอันนี้เผลอๆนี่ จะดีกว่านี่อันนี้ราคาเท่ากันนะตรุษจีน5กล่องนะครับเทียบกับกล่องตัวตึง1กล่องนะฮะ อันนี้คือลุ้นข้างในนะอยากได้ถุงรวยบวก10อ่ะ เงินนี่ออกแค่ 20% นะ โอกาสออกน้อยกว่าเฮ้ยบวก10โอ้บวก8เงินเฮ้ยมากระจายว่ะโอ้บวก8แล้ว โอ้โหบวก10มาอันเดียวนะแต่อย่างน้อยก็มาครบนะเงินนี้น่าจะไม่เกิน40คิดว่าอย่างนั้น เฮ้ยได้58ประมาณเกือบครึ่งเหมือนกันนะก็พอได้อยู่ อันนี้3อันนะครับมีอะไรวะเนี่ยก็คือบวก8แหละสุ่มเอานะโอ้ต้องสุ่มในสุ่มอะ สุ่มในสุ่มแล้วก็ไปสุ่มการ์ดอีก โอ้อันนี้ล่างสุด อันนี้ก็ไม่รู้ล่างหรือเปล่าหรือว่าอันนี้ล่างสุดมันมา2ใบเนี่ย500ไพ่อันนี้150ไพ่500ไพ่น่าล่างกว่านะ รัวไปเลยแล้วกัน พี่รีบ ไอคอน ซูเคอร์เหรอ จริงปะ โอ้โหโคตรเกลือ โอ้โห อย่างเกลือ ได้เงินคุ้มสุดแหละ โอ้อันนี้แหละ24ครับ LE นะครับ ขอ LE แล้วกัน ขอ LE ได้ LE เป็นอังกฤษ ใครวะเนี่ย แอสตันมิลล่า ร้อยอุ้ย ตึง ไม่แย่นะไม่แย่นะ เฮ้ย สูงก็ออกใช่ไหมตัวนี้ตัวใช้งานนะฟูลได้หลายทีมเอเวอร์ตันเชลซีและอื่นอีกมากมายเชลซีด้วยวะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มั่วนะครับมั่วอ่ะ อันนี้คือสุดยอดนะครับเฮ้ยได้เปิดทุกอันเลยว่ะได้เปิดแบบครบๆเฉยนะครับถุงรวยบวก10อยากได้อีบาบวก10อ่ะอีบาไอคอนเตเวสก็ได้นะเตเวส MDL มันมี MDL ป่ะวะมีอยู่นะแต่ไม่รู้การ์ดจะมาหรือเปล่านะครับอันนี้คือแย่สุดนะอย่าได้มาเมื่อวานใครเห็นแบบว่าท่านอนุทินนะท่านอนุทินตีกองไหมเนี่ยแล้วเจอกองเปิดแบ็คคิงบาร์นะครับไม่ใช่แบ็คคิงบาร์เลยเปิดเบสเมลสะท้อน damage ผมนี่แบบโมโหเลยผมโมโหเลยนะผมอยากเอากองไปทิ้งเนี่ยเฮ้ยสวัสดีเสี่ยอุดมครับเสียมาได้ทันเวลาการ์ดบวก10นะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้เลยผมคิดว่านะขอร้องละใบนี้ไม่เอาใบอื่นอะไรก็ได้
Okay.
อย่าเป็นการ์ดสีเหลือง อ่ะ โอเคอันนี้คืออันที่ไม่อยากได้นั่นแหละ
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
ชอบมาชอบมาเบนเน็ตใช้ดีแบบเนี้ยถามหน่อยสิพี่ชอบมาชอบมาชอบมา
แน่นอนว่าเกมเมอร์อย่างเรานะครับถ้าขาดลูกตาไปนี้มันจะเล่นเกมยังไงนะมันจะดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงได้เยี่ยงไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมาปกป้องลูกตากับแว่นออฟตัสซีโร่นะอันนี้ตัวเลน amber นะครับจะช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ถึง 73% เลยนะมากกว่าเลนกรองแสงปกติถึง 1.5 เท่าทำให้เราเล่นเกมได้แบบสบายลูกตาเล่นเกมได้นานขึ้นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับออฟตัสซีโร่รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเบาสบายมากๆนะครับสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจออฟตัสได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะใช้โค้ด FIFA What the Fuck เพื่อรับส่วนลด100 บาทด้วยวาร์ปอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเพจเจนันเกมมิ่งรหัส
Okay.
M ล้วนรหัสพร้อมเล่น ID ดองรับถึงนักเตะขายยากเติมเกมราคาประหยัด24 ชั่วโมงติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งเพจแท้ไปตามวาร์ปเลยนะครับ <laughs> จบ เปิดมาเผลอๆ DC เนี่ย DC หรือเปล่าบวก10นะเนี่ยโอ้โห DC จริง เยอรมัน โอ้กลางรับอยากได้โทนี่โค้ชอยู่นะแต่มันกลางรับ โอ้บวก12 ล้านโอ้ บวก12 ล้าน
ซินเจียยู่อี่สิ้นเดือนนี้เอาตังไหนใช้
สิ้นเดือนนี้ก็ต้องใช้ให้พอแหละต้องสู้ๆไข่เนี่ยซื้อเป็นแผงเอาไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไข่ทอดไข่น้ำเศรษฐกิจแบบนี้พี่ก็สูตรนี้แหละน้องหมูกระทะข้าวตามร้านก็เผาๆไปนะฮะมันจะได้อยู่ให้ถึงสิ้นเดือน
พอดีท่านอนุทินเขาบอกเราจะรวยไม่ไหวผมตื่นเต้นจนไข่เปียกเลยครับ
ผมนี่ข้าวพุ่งอ่ะพอได้ยินว่าท่านเอ่ยแบบนั้นไม่รู้ว่าพวกเรารวยหรือใครรวยก็ไม่รู้โอเคมีคนอยากขอเปิดนิดนึงนะครับแบ่งๆกันนะทีเดียวนะครับจะทำตรุษจีน2คลิป3คลิปมันก็ใช่เรื่องนะครับอ่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
คุยเองไหม
ไม่อะมันจะไม่ได้อะไรแหละ
ไปครับ คนละ5กล่องนะ
เราขอชีวิตแล้ว
เรา
เหลือรู้
ขอชีวิตแล้วเหลือรวยใช่ ให้เปิดเหมือนกันทุกอันอะ
ได้
ทุกประการอันนี้พี่ได้สไนเดอร์อันนี้บวก10เลยแบบไม่ต้องลุ้นซื้อเลย
เมื่อกี้น้องได้ยินว่าบวก10พี่2 ล้าน
ไม่อันนั้นใบสุดท้าย2 ล้านอะใบแรกได้100 ล้าน
กี่อัน
อันเดียวสิ
พี่เปิดกี่อัน
อันเดียวแล้วอีกอันในกล่องตรุษจีนนะ
อ๋อโอเคโอเค
กล่องม้านะเห็นไหม เลิกยัง
ไม่ค่อยเป็นมงคล
น้องเลิกขี่ม้ายัง
ไม่เคย
โอเคมีเงินกับการ์ดใส่เลย
น้องใส่เงินก่อนได้ไหม
ใส่ได้
พี่ได้เท่าไหร่เงินอ่ะ
22
22แล้วก็ได้เท่าไหร่ อุ้ย ได้80เก่งไหม
<laughs> ชอบได้เงินเยอะนะ แล้วการ์ดอะไม่เหลือใบการ์ดเลยเหรอ
อุ้ย
ไป อย่าให้เห็นนะว่าการ์ดได้20อ่ะ
อันไหนอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เปิดละ
เจนเอ็มป่ะเนาะ DC ป่ะน้องโอ้โหจบแล้วโอ้โห DC เยอรมัน
จ้า80
เอาไว้ได้อยู่พอได้อยู่ stat เยอะอยู่
เท่ากันละ
โอ้โหขายไม่ออกกี่กล่อง5กล่องให้เท่ากัน
5 กล่องคุณนะ
เอา
ใช้งาน
นี่5อันเนี่ยมันมี3อันนี่เงินบวก8บวก10เนี่ย
โอเค
ขอบวก10สัก
เปิดเลย
ครึ่งหนึ่งอะ เกลือ2ถุงแล้ว เฮ้ยได้เงินโอเคเกลือ3ถุง โอ้โห ไม่มีบวก10เลยเหรอ
น้องเปิดเงินกันได้ไหม
ใช่ ถ้าได้100นี่ถือว่ารอด40โอ้โหเกลือ
น้องต้องลุ้นอะไรอ่ะ
ลุ้นของข้างในอะ
เปิดเลยอันนี้คือสิ่งที่น้องจะได้เหรอลุ้นเหรอ
ลุ้นเอาเมื่อกี้ใบนี้รวยนี่
เหรอเอานะเปิดเลยนะเปิดสี่อันเลยนะ
เปิดเลย เปิดเลย เดี๋ยวบอกให้ว่าเกลือป่ะ อุ้ยไม่เคยได้อุ้ยไม่เคยได้อุ้ยอันนี้ได้ละ อุ้ยแปลกใหม่ป่ะแปลกใหม่
ไม่เมื่อกี้น้องเอามันมีกี่อัน
ได้4อันนี่
แล้วทำไมมันมี3อ่ะ
สีก็นี่2ไง2บวก1บวก1
น้องไม่ได้ดูไง อันไหนก่อน
นี่300นะ 300จะเบิ้ลหรือจะทีละ1ก็ได้
300ก่อนเนาะ ทีละ1ก่อน น้องอยากลุ้นอ่ะ
คนละใบไหมวัดกันไหม
ก็ได้ก็ได้
มาใครแพ้ตัดหญ้านะเห็นไหมหญ้ายาวแล้ว
โอเคโอเค
จะจ้างเขามาตัดก็กลัวตังค์ไม่พอถึงสิ้นเดือนนะครับท่านอนุทินบอกจะรวยไม่ไหวตอนนี้ไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่รวย ถามแค่นี้
พี่เปิดก่อนไหม
น้องเปิดเลย ทำคลิปเนี่ย เติมมาเปิดเนี่ย ไม่คุ้มแหละ นะฮะเปิดแบบเมื่อก่อนเปิดนิดเดียวก็โอ้โหคลิปยาว20กว่านาที
ให้
เดี๋ยวนี้เปิดโอ้โห5 ล้าน
อ่ะพี่ทีนี้
นะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กันสักนิดนึงนะครับวันนี้ผมคงไม่ต้องตัดหญ้าแล้วแหละเท่าไหร่5เท่าไหร่ถ้าเกิดราคาเท่ากันวัดกันที่นี่นะ
มาที่หนึ่งนี่ใช่ไหม
stat โอเค
โอเค
ไปเอากรรไกรเลยไหม นี่ ของจริงเขาเปิดกันอย่างนี้ คลิกไปด้วยความมั่นใจ อุ้ยปีเดียวกันปะ อุ้ยโปรตุเกส เฮ้ย อุ้ยนึกว่าโรนลโดไม่ใช่ปะ ลามอส
ไปเอากันไกลเลยไหม โอเค
เหี้ย มึงถูกกว่า5 ล้านได้ไงวะ5 ล้านมันไม่ถูกสุดเหรอวะ ฮัลโหลอ่ะเปิดเลย500ไพ่
นี่อันสุดท้ายเนาะ
สุดท้ายเปิดให้เกิน5 ล้านโชว์หน่อย
โอเค5 ล้านเนาะเปิดเลย
ยังไงฮะ เฮ้ย ปีอะไรนี่ ซาลีบาป่ะ ไม่แพงนะ8 ล้านโอเค
แปด ไปเอาอันไกลไป
กล่องละ450เลยนะได้8 ล้านอันนี้คือ1กล่องนะเนี่ยอันนี้คือ450 บาทนะนี่
นี่เหรอ
ไอ้5 ล้านก็450 บาท2 ล้านก็450 บาททุกอันคือ450 บาท
ทำไมไม่เอาเงินไปกินข้าว
อ่ะมาสุดท้าย เอาดิเอาสัก100 ล้านไหมจะมาสักตัวไหม100 ล้าน
เนาะ ใช้งาน เกิดเลยน้องเกิดเลยนะน้องเกิดเลยนะ เกิดนี่เลย
มาแล้วครับ ฝรั่งเศสมีเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปก่อนอ่ะ โอ้โหได้อยู่นะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่93 ล้านรวยไม่ไหวแล้ว อุ้ย
เฮ้ย
ออกกันเนี่ย
ขายไหม